สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปดChanel นะครับ ครับ ตอนนี้น้องๆก็มา raid บ้านนะครับ อันนี้ผมก็ตามน้องๆมานะครับ เหมือนว่าตอนนี้เซิร์ฟที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยเหลือแค่ไม่กี่หลังแล้วนะครับ เหมือนว่าตอนนี้แทบเราตีเรานี่คือแทบจะคุมเซิร์ฟแล้วนะครับ แล้วน้องๆก็ไล่หา raid บ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือกันพวกที่เขามาเหมือนว่ามาสร้างแคมป์ล้อตบเหรียญอะไรประมาณนี้ครับ แล้วตอนนี้ก็ในเซิร์ฟก็คือพวกบ้านใหญ่เนี่ยก็คือพังหมดแล้วนะครับ น้องๆก็ไล่ raid หมดแล้วนะครับ พวกตีจีนพวกตีแบบว่าตีตึงๆที่เคยไปยิงกันอย่างเงี้ยครับ ก็คือน้องๆก็พากัน raid เละหมดเลยนะครับ คือตอนนี้เหลือแบบว่าทั้งเซิร์ฟเนี่ยเหมือนว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยคือใหญ่สุดแล้วนะฮะ แล้วก็ยังมีบ้านเล็กๆน้อยๆก็คือตอนนี้น้องก็พยายามขับฮอไล่ดูกันอยู่นะครับครับ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดน้องๆบอกว่าเราก็น่าจะได้เหรียญนะครับ ก็คือตอนนี้เหมือนว่าเราค่อนข้างจะคุมเซิร์ฟเลย บอกเลยว่าเงียบมากๆเลยนะครับ ก็คือแบบไม่มีใครพิมพ์ไม่มีใครอะไรกันเลยอะแทบจะไม่มีใครให้ยิงแล้วอะตอนนี้แทบจะยิงกันเองแล้วเนี่ย ครับแล้วตอนนี้ก็มีฮอมานะครับ เดี๋ยวน้องเกมบอกว่าจะพาไปยิงฮอนะครับครับแล้วผมก็ยังไม่เคยยิงฮอเลยนะ คือตั้งแต่เล่นเกมนี้มาคือแบบยังไม่เคยล่าฮอเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้ายิงแตกแล้วฮอจะ drop อะไรนะครับ น้องๆบอกว่าอยากได้พวกเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ ก็คือเหมือนน่าจะเอามาตั้งในบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้น้องเกมก็ใช้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรค้อนจอมยุทธอะไรอ่ะ ที่มันใส่ฟิวอ่ะ แล้วก็ตีเหมือนตีเหล็กไฮนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะ แต่เมื่อ part ที่แล้วที่เราไป raid บ้านกันคือแบบ ซี โฟ ไม่พอคือแบบแยกฟิวแล้วก็ให้น้องใช้อะไรกระบองกระบี่กระบองที่มันมีแสงเลเซอร์อะผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะนั่นแหละตีตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะตีแตกนะ กลายเป็นว่าตีเหล็กหายแตกเฉยเลย น้องบอกว่าสามารถตีได้หมดนะครับ พวกไทเทเนียมอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าก็ไม่เคยไปลองเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวช่วยน้องเก็บของแล้วก็จะไปยิงฮอกันนะครับ ครับบอกเลยว่าตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้างจะเงียบเลยอ่ะบอกว่าไม่มีใครให้ยิงแล้วนะครับ เพราะว่าคือเซิร์ฟมันก็ยังเหลืออยู่หลายวันนะ แต่ก็เหมือนว่าเขาก็เลิกเลิกกันไปนะครับ แล้วน้องๆก็ไล่ raid พวกแคมป์เล็กๆแคมป์น้อยๆคือแบบพยายามไล่เก็บให้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้องเกมรื้อบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปยิงฮอกันนะครับ <laughs> น้องน้องเคขึ้นมาทำอะไรเนี่ย โอ้ยมีป้อม เอ เค ด้วย <laughs> โอเค เขาน่าจะกางบันไดไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มันปิดไม่ได้จะแกล้งน้องสักหน่อย โอเค เฮ้ย ฮอบักเฉยเลย บอกฮอค้างอยู่ข้างบน <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมพวกลูกกระสุนเอาไว้ยิงฮอด้วยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวน้องเกมจะพาไปลากฮอนะครับ เพราะว่าตอนแรกฮอมันมาทางบ้านเรานะครับ แล้วก็บินลงไปเรื่อยๆ ลงไปตามเมืองต่างๆนะครับ ก็คือตอนนี้มันบินลงไปเดินเมืองด้านล่างแล้วล่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องขับฮอไปลากนะครับ แล้วก็กลับมายิงที่บ้านนะฮะ อันนี้ก็เป็นฮอที่เหมือนว่าน่าจะเป็นพวกบ้านจีนเขา craft ไว้นะครับ ก็คือตอนนี้ในที่ยังไม่มีใคร craft ฮอได้นะครับ ต้องรอน้องเฟิร์สมาครับนะ น้องเฟิร์สถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็มาฟาร์มเวลแล้วก็มา craft ฮอให้หน่อยนะ โอเค คือแบบอยากได้ฮอสี่ประตูมากเลยอะ เพราะว่าฮอลำนี้มันมีแค่สอง มันขึ้นได้แค่สองที่นั่งนะครับ ก็คืออยากได้ฮอแบบว่าฮอแดงอะไรเงี้ย ถ้าน้องเฟิร์สดูอยู่ก็ช่วยมา craft ฮอให้หน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้น้องเกมก็กำลังยิงฮออยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะลากไปที่บ้านเรานะครับ บอกเลยว่ามาโคตรไกลเลยนะครับ เพราะว่าฮอเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ดักตั้งแต่แรกก็คือมันก็จะบินบินไปรอบๆเมืองเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะไปจบที่แถวไบโอหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันน่าจะบินวนนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอน้อง อ่า ฮอตามมาแล้ว น้องบอกว่าเทคนิคง่ายๆคือ อย่าให้ อย่าให้ฮอมันหลุด map นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใน minimap อะ ไม่งั้นเดี๋ยวฮอมันก็จะไปนะครับ คือเวลาลากเนี่ยสมมติเรา สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าคนที่เขาเล่นนานๆเขาน่าจะรู้หมดแล้ว แต่ผมก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็ยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เลย ยังฝึกหัดอยู่นะครับ ก็คือเนี่ย ก็คือต้องใน minimap อะ เราต้องห้าม ห้ามทิ้งฮอให้หลุดจาก minimap นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าทิ้งปุ๊บเดี๋ยวฮอมันก็จะบินไปเลยนะฮะ แล้วบอกเลยว่าถ้าบินไปปุ๊บมันก็จะบินโคตรไวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวน้องค่อยๆขับไปนะครับ รอฮอมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ระยะทางคือแบบโคตรไกลเลยนะ เพราะว่ามันมันลงมาไกลมากเลยจากบ้านเรานะฮะ นี่ก็เตรียมน้ำมันอะไรมาพร้อมแล้ว ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่ากับการที่มาลากฮอหรือเปล่านะครับ ถ้าฮอระเบิดแตกมาเนี่ยจะได้ของที่คุ้มค่าหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับผมก็คือตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยยิงนะ ก็อยากให้น้องๆพายิงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำไงนะนะให้น้องๆสอนแล้วกันนะครับ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ เผื่อว่าวันดีคืนดีน้องไม่เล่นกันอะไรเงี้ยผมก็อาจจะมาลากฮอยิงคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างพวกเซิร์ฟส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยยิงนะ แต่ว่าเคยยิงพวกรถถังแล้วก็ไปฆ่าบอสแล้วก็ไล่ฟาร์มพวกคอมต่างๆอยู่นะ แต่ก็ฮอนี่คือแบบยังไม่เคยเลยนะ เห็นมันมาอยู่นะ แต่ก็ไม่เคยยิงสักทีนะครับ ถ้าถ้าโอเคเดี๋ยวผมอาจจะถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมยิงฮอที่เซิร์ฟส่วนตัวก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำคอนเทนต์ยิงฮอในในบ้านเซิร์ฟส่วนตัวให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ลากฮอมาใกล้บ้านแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้น้องเคก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะยิงฮอแล้วนะครับ น้องเคก็ไล่เคลียร์ต้นไม้อะไรแถวนี้หมดแล้วนะครับ บอกเลยว่าเกรียนเลยนะครับ <laughs> ไล่ตัดต้นไม้หมดเลยนะ โอ้เข้าทีละเก้าสิบเลย น่าจะพอๆกับรถถังนะ อันนี้ผมก็ใช้เป็น เอ เค ยิงนะครับ ก็คือมีปืน เอ เค แล้วก็ เอ เค สีดำอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกว่าปืนอะไรอ่ะ โอเค รอฮอมัน อ่า ค่อยๆตอดไปนะฮะ ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ เหมือนน้องๆ เหมือนน้องเคเนี่ยเขาไปทำพรสวรรค์ยิงแม่นด้วยนะ เหมือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาอัพกันยังไงนะครับ น้องบอกโหเติมอัพพรสวรรค์เนี่ยคือแบบคุ้มเลยยิงหัวเข้าหัวเลยนะฮะ โอเค เอาไว้รอเพื่อนๆมาเปย์แล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ โอเค ค่อยตอดไปนะฮะ เหมือนว่าฮอมันจะมี missile ด้วยนะ ผมก็ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยโดนนะ ว่ามันจะยิง missile น่าจะคล้ายๆกับรถถังหรือเปล่า เหมือนรถถังก็ยิงเป็นลูก เอ เค นะครับ แล้วก็ยิงเป็นลูกระเบิดด้วย อันนี้ผมก็ craft ลูกกระสุนไว้ประมาณ สองพัน นะครับ ก็คือแบ่งกับน้องๆ อันนี้ผมก็ใช้เป็นกระสุน เอ เค นะครับ เพราะว่าใช้ปืน เอ เค กระสุนเขียว โอ้เจ็บอยู่เหมือนกันเนี่ย โอเค ผมก็เอาไม้กับ น้องเคนะครับ เดี๋ยวเอาไปสร้างที่กันบังสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนว่ามันยิงแรงมากเลย โอเค น่าจะเอาอยู่ละ ตอนนี้ในเซิร์ฟก็ไม่ค่อยมีใครแล้วนะ น่าจะไม่มีใครมาเคาน์เตอร์ยิงฮอกับเรานะครับ ตอนนี้พวกรถถังพวกอะไรน้องๆก็พยายามไปไล่คุมกันอยู่นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีใครมาแย่งนะ พวกห้องพวกอะไรพวกนี้ คือตอนนี้คือแบบรอแค่เวลาอย่างเดียวนะครับ รอให้มันเหลือแค่ไม่กี่วันอะไรเงี้ย ต้องรอไล่ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็น้องๆก็พยายามขับฮอแล้วก็ไล่ดูต่างๆนะครับ เผื่อว่ามีบ้านเล็กบ้านน้อยก็พยายามไล่ raid กันอยู่นะครับ คือผมก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เหมือนว่าตี้พวกผมเนี่ยลงกันแค่ประมาณ ห้าหก คนนะครับ ตอนแรกๆไม่คิดว่าจะได้อยู่แบบว่าจนถึงณตอนนี้นะครับ ไม่คือแบบเหมือนว่าเซิร์ฟเนี้ยเรามาสร้างบ้านฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ส่วนมากเขาจะอยู่กันฝั่งนู้นนะครับ เขาก็จะไล่ยิงกัน แล้วฝั่งนี้ก็จะฟาร์มกันอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็พอมีของเริ่มมีของเนี้ยเราก็ไปไล่ raid บ้านที่เหมือนว่าบ้านใหญ่ที่เขาไล่ raid บ้านเล็กๆนะครับ มันก็เลยง่ายต่อการคุมนะครับ แล้วเราก็ไปสร้างแคมป์อยู่ฝั่งนู้นด้วย แล้วน้องๆก็ขยันฟาร์มกันมากเลยนะครับ เหมือนว่าค่อนข้างจะจริงจังกับเซิร์ฟนี่เลย น้องๆเขาเริ่มติดใจกันแล้ว เหมือนว่าลงเซิร์ฟแบบรุ่งอรุณเนี่ย แบบว่ามันไม่ไม่ค่อยมีไอ้นี่นะครับ เหมือนว่าพวกมันน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ เพราะว่าพวกเซิร์ฟมาตรฐานเนี่ยพวก map แรกๆคนเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ พวกโปรก็น่าจะเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนว่าน้องๆเขาจะติดใจเซิร์ฟรุ่งอรุณนะครับ ชอบใหญ่เลยเขาบอกถ้าลงเซิร์ฟต่อไปอาจจะลงรุ่งอรุณแล้วก็อาจจะวิ่งข้ามมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ คือจริงๆฝั่งนี้ก็แร่ก็เยอะนะครับ เพราะว่าน้องๆเขาก็ไปฟาร์มพวกตามเกาะตามอะไรนะครับ มันก็ค่อนข้างจะง่ายในการฟาร์มเลย น้องเกมบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำคอนเทนต์ยิงบ้านบอทนะครับ เดี๋ยวรอดูว่างๆแล้วผมจะไปยิงบ้านบอทมาให้ดูนะครับ บ้านบอทคือผมก็ยิงแค่ไม่กี่ที่นะครับ ก็คือเคยไปแล้วกับน้องเคก็คือไม่ได้นะครับ ก็คือแบบโดนยิงตายซะก่อนนะฮะ แล้วก็เคยไปกับซูซูเมื่อ part แรกๆก็คือ อันนั้นก็เป็นบ้านผมไม่แน่ใจน้องบอกว่ามีตอนนี้มันมีสามแบบนะบ้านบอทอ่ะ ก็คือได้เหล็กหายเยอะนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเดี๋ยวหาเวลาไปยิงกันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะเป็นแบบไหนแล้วนะฮะ เอาไว้เดี๋ยวหาเวลาว่างๆไปยิงแล้วก็จะทำคลิปมาให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ฮอก็ใกล้จะแตกแล้วครับ ค่อนข้างจะยิงนานเลย ผมก็เลยตัดมาให้เหลือใกล้ๆแล้วนะ บอกเลยว่ายิงกันนานเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ยิงไม่ค่อยเก่งนะครับ หลักๆน้องเคกับน้องน้องเกมเขาก็ยิงกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ ดูซิว่าจะได้เสาไฟฟ้าอย่างที่น้องๆเขารอคอยกันหรือเปล่านะฮะ บ้านเราก็ยังขาดพวกเสาไฟฟ้าอยู่นะเอาไว้กันบ้านโอเคฮอแตกแล้ว ถ้าหากว่ามีพวกเสาไฟฟ้าก็น่าจะดีนะครับ อาจจะเราอาจจะเริ่มออฟไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะมีอะไรกันบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนว่าลูกพวก พวกป้อมปืนเนี่ยก็โดนล่อกันง่ายนะครับ เหมือนว่าเราถึงเราจะสร้างป้อมปืนไว้เนี่ย เราก็มีคนมาล่อยิงลูกกระสุนปืนจนหมดนะครับ แต่ว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยผมก็ไม่ค่อย confirm ไม่แน่ใจนะครับว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน อาจจะ ไม่ต้อง ผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่ามันล่อได้หรือเปล่านะ เอาไว้ถ้ามีแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองศึกษาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวก็รอให้ไฟมันมอดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะครับแหมฮอลำแรกของผมเลยเนี่ย คือยังไม่เคยยิงนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มา เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ว่าจะได้พวกอะไรเสาไฟฟ้าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวรอให้ไฟมันมอดก่อน น่าจะใช้เวลาประมาณห้านาทีหรือเปล่านะฮะ โอเค ตอนนี้น้องเกมก็ไปสร้าง แคมป์นะครับสมมติว่าสร้างบล็อกกันไว้นะฮะ เผื่อว่าจะมีคนมานะครับ เนี่ยน้องเคก็เต้นใหญ่เต้นใหญ่ <laughs> โอ้โหผมยังไม่มีท่าเต้นกับเขาเลย อย่ามาเต้นด้วยนะฮะ น่าจะใช้ เอ้า น้องเคล่วงเฉย <laughs> สมครับสม <laughs> น่าจะขึ้นฮอหรือเปล่า น่าจะไม่เหมือนรถถังนะ รถถังมันขึ้นด้านหน้าได้นะครับ เหมือนว่าตอนที่เราอาจจะไม่โดนไฟคอกนะครับ แต่ฮอนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่กล้าขึ้นนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอน้องเคก่อนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ไฟก็มอดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ เอาตรงไหนเนี่ย <laughs> โอเค โอ้ ป้อมปืนนะครับ โอ้โห ดูเหมือนจะไม่ได้เสาไฟฟ้านะ ได้ต้อมป้อมปืนแล้วก็พวกปืนต่างๆนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เอาไว้ยิงพวก น่าจะเป็นที่ตั้งยิงนะครับ โอเค ภารกิจนี้ก็ ยิงฮอได้นะครับ แต่ก็ไม่ไม่สมหวังนะครับ เพราะว่าว่าเรายังขาดพวกเสาไฟฟ้าอยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปยิงฮอที่เซิร์ฟส่วนตัวก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม